ลืออีก iPhone 14 จะมีให้เลือก ห้า สี ส่วน iPhone 14 Pro จะมี สี่ สี และสีใหม่คือสีม่วง คอนเซปต์ iPhone 14 Pro สีม่วง Purple สุดละมุน iPhone สิบหก iPhone ปี สองพันยี่สิบสี่ จอใช้ดีไซน์แบบ Full Screen ไร้รู ไร้รอยบาก พร้อม Face ไอ ดี ใต้จอ ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ กับผมแอดมินต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลืออีก iPhone 14 จะมีให้เลือก ห้า สี ส่วน iPhone 14 Pro จะมี สี่ สี และสีใหม่คือสีม่วง ลือกันต่อเนื่องสำหรับ iPhone 14 Series ที่ว่ากันว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ นอกจากเรื่องดีไซน์หน้าจอ กล้อง และชิปเซ็ตแล้ว อีกเรื่องที่หลายคนคาดหวังจาก iPhone 14 และ iPhone 14 Pro ในปีนี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นเรื่องสีสันตัวเครื่องใช่ไหมล่ะครับ ล่าสุดข้อมูลจาก Weibo ออกมาใหม่ ระบุสีสันที่จะมีให้เลือกบน iPhone 14 และ iPhone 14 Pro ในปีนี้ออกมาอย่างครบถ้วนดังนี้ iPhone 14 มีให้เลือก ห้า สีประกอบด้วย หนึ่ง สี Midnight สอง สีขาว Starlight สาม สีฟ้า Sky Blue สี่ สีแดง Product Red ห้า สีม่วง Purple iPhone 14 Pro มีให้เลือก สี่ สีประกอบด้วย หนึ่ง สีเทา Graphite สอง สีเงิน Silver สาม สีทอง Gold สี่ สีม่วง Dark Purple ใช่แล้วครับ สีใหม่ของปีนี้อาจเป็นสีม่วง ตามรายงานล่าสุดยังได้ระบุว่า Apple อาจตั้งชื่อแบบเวอร์วังให้ซะด้วย และทาง Apple Underscore Lab ก็ไม่รอช้าทำ render ของ iPhone 14 Pro สีม่วงออกมาให้เราได้ชมกันแล้วด้วย อย่างไรก็ตามนี่ยังคงเป็นข่าวลืออยู่เท่านั้น ยังไม่มีการยืนยันว่าจะมีสีม่วงบนรุ่น Pro จริงหรือไม่นะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้ายังจำกันได้เมื่อหลายปีที่แล้ว iPhone 13 Pro ก็มีข่าวลือหนาหูว่าจะมีสีดำ Matte Black กลับมาและสีทอง Sunset Rose แต่สุดท้ายก็กลายเป็นสีฟ้า Sierra Blue ไปซะอย่างนั้น ในปีนี้ก็อาจมีเซอร์ไพรส์เราอีกก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่หากเป็นสีม่วงจริง คิดว่าจะถูกใจกันไหมเนาะที่มาซารัน เอ Apple Underscore Lab และมีอีกรายงาน iPhone 14 อาจมีตัวเครื่องสีม่วงให้เลือก และดีไซน์ไฟแฟลชแบบใหม่ เปิดตัวปลายปีนี้ รายงานจากโพสต์หนึ่งบนสื่อ Weibo ล่าสุดลบไปแล้ว เผยว่า iPhone 14 และ iPhone 14 Pro จะเปิดตัวสีม่วง Purple ซึ่งเป็นสีใหม่ โดยจะเป็นโทนสีต่างกัน ซึ่งมีทั้งสีม่วงทึบ และสีม่วงสว่างแบบลาเวนเดอร์ รายงานเผย iPhone 14 จะมีให้เลือก ห้า สีได้แก่ สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดง และสีม่วง ส่วนสีชมพูและสีเขียวบน iPhone 13 อาจจะมีให้เลือกบน iPhone 14 ในขณะที่ iPhone 14 Pro จะมีให้เลือก สี่ สีคือ สีเงิน สีทอง สีเทากราไฟต์ และสีม่วง ทั้งนี้สีม่วงไม่ใช่สีใหม่บน iPhone เนื่องจาก Apple เคยเปิดตัวสีม่วงบน iPhone 12 และ iPhone สิบสอง mini เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงเปิดตัวสีม่วงกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอย่าง iPad Air ห้า iPad mini หก และ iMac อีกด้วย นอกจากเรื่องของสีม่วงใหม่ ยังมีรายงานอีกว่า iPhone 14 จะมาพร้อมไฟแฟลชดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะเป็นดีไซน์วงกลมเล็กที่ถูกครอบด้วยวงกลมใหญ่อีกชั้น ต่างจากไฟแฟลช two-tone บน iPhone รุ่นปัจจุบันที่เป็นวงกลมเล็ก สอง วง อยู่ในวงกลมใหญ่ อย่างไรก็ดี ข้อมูลข้างต้นยังไม่ยืนยันว่าเป็นจริงหรือไม่ ที่มา ไอ แคริฟาย ดอท คอม คอนเซปต์ iPhone 14 Pro สีม่วง Purple สุดละมุน หลังจากที่มีข่าวลือว่า iPhone 14 ที่จะเปิดตัวในปีนี้จะมีเฉดสีใหม่อย่างสีม่วงเข้ามา ทาง แอท ไอ ดี underscore บอกว่านักปั้นคอนเซปต์เจ้าเดิมก็ได้ทำคอนเซปต์ iPhone 14 Pro ในเฉดสีม่วงตามข้อมูลที่ลือออกมาก่อนหน้านี้ให้ได้ชมกัน Apple ได้ใช้งานเฉดสีใน iPhone 12 เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว โดยใน iPhone 14 มีข่าวลือว่าจะมีเฉดสีที่ม่วงสว่างขึ้น และสีเขียวอันพลายของ iPhone 13 Pro นั้น จะมีความแวววาวหรูหรามากกว่าสีเขียวของ iPhone 13 หากเป็นไปตามหลักการนี้ สีม่วงของ iPhone 14 Pro ก็จะเป็นดีไซน์กระจกผิวด้าน และเฉดสีที่อ่อนกว่าเดิม รวมถึงกรอบเลนส์กล้องหลังที่จะมีความใสแตกต่างจากพื้นหลัง และขอบตัวเครื่องที่เป็นขอบอลูมิเนียมที่เป็นสีม่วง และความแวววาวอีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ iPhone สิบหก iPhone ปี สองพันยี่สิบสี่ เจาะใช้ดีไซน์แบบ Full Screen ไร้รูไร้รอยบากพร้อม Face ไอ ดี ใต้จอ ยังไม่ทันที่ iPhone สี่ จะได้เปิดตัวก็มีข้อมูลของ iPhone ที่จะเปิดตัวในอีก สอง ปีข้างหน้าอย่าง iPhone สิบหก ออกมาแล้ว เมื่อหมิงฉือกัว นักวิเคราะห์สินค้า Apple ขาประจำออกมาเผยว่า Apple จะเปิดตัว iPhone ดีไซน์ Full Screen ไร้รูไร้รอยบากพร้อมเทคโนโลยีซ่อน Face ไอ ดี ใต้จอในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ กัวคาดว่า iPhone ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบ Full Screen จอเต็มขอบนั้นจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยรุ่นท็อปจะมีการอัปเกรดไปใช้กล้องหน้าใต้จอ รวมถึงเทคโนโลยี Face ไอ ดี ใต้จออีกด้วย ทั้งนี้กัวเชื่อว่าสาเหตุที่ Apple ยังไม่เปิดตัว iPhone รุ่นดีไซน์จอเต็มขอบในตอนนี้ เป็นเพราะเหตุผลด้านการตลาดมากกว่าเรื่องเทคนิค ซึ่งเทคโนโลยีเองก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ประกอบกับ Apple จะต้องพัฒนาให้สมบูรณ์แบบเสียก่อน ถึงจะนำออกมาใช้งาน สำหรับ iPhone สี่ ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้ คาดว่าจะมีทั้งดีไซน์จอบากและดีไซน์เจาะรู โดยเปิดตัวทั้งหมด สี่ รุ่น ได้แก่ iPhone 14 iPhone สิบสี่ Max iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ซึ่งในปีนี้จะไม่มีรุ่นมินิแล้ว ที่มา ไอ แคริฟาย ดอท คอม Apple ประกาศโครงการซ่อม Apple Watch Series หก ที่พบปัญหาหน้าจอดับสนิท Apple ประกาศโปรแกรมซ่อม Apple Watch Series หก ที่พบปัญหาหน้าจอดับสนิทให้ฟรีกับลูกค้าที่พบปัญหานี้ โดย Apple บอกว่ามีลูกค้าจำนวนน้อยมากที่เจอปัญหาดังกล่าว Apple Watch รุ่นที่เจอปัญหานี้ มีเฉพาะรุ่น Apple Watch Series หก ขนาดหน้าจอ สี่สิบ มิลลิเมตร ผลิตช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถนำ Serial Number ของ Apple Watch Series หก มาตรวจสอบได้ที่ลิงก์เว็บ และติดต่อนัดหมายการรับซ่อมได้ที่ศูนย์บริการ เอ เอ เอส พี หรือร้าน Apple Store ที่มา MacRumors หรือจะมาจริง ภาพหลุดหน้ากล่อง Apple สามสิบห้า วัตต์ Dual ยู เอส บี ซี Port Power Adapter ที่มีขาปลั๊กสำหรับแต่ละประเทศ ก่อนหน้านี้ Apple ถูกลือว่ากำลังพัฒนาอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่รุ่นใหม่ สามสิบห้า วัตต์ Dual ยู เอส บี ซี Power Adapter และถูกปล่อยภาพหลุดออกมาให้เห็นกันแล้ว และก็มีการรายงานที่ยืนยันว่าภาพหลุดดังกล่าวไม่ใช่อุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่ของ Apple เป็นอุปกรณ์แบรนด์ Mophie แทน แต่ล่าสุดบัญชี Twitter แอท มาร์จินบลู Official ที่ได้ทำการทวิตภาพแพ็กเกจที่อาจเป็นอุปกรณ์ชาร์จรุ่นใหม่จากทาง Apple แล้ว โดยอะแดปเตอร์ชาร์จไฟ Apple สามสิบห้า วัตต์ Dual ยู เอส บี ซี Port Power Adapter นี้จะมีแพ็กเกจพร้อมสาย ยู เอส บี ซี to Lightning และแพ็กเกจแบบอะแดปเตอร์ชาร์จธรรมดา โดยหน้ากล่องนั้นมีโลโก้ของ Apple วางอยู่ และเขียนว่าสำหรับใช้งานร่วมกับ iPhone 13 Pro Max ส่วนแพ็กเกจแบบอะแดปเตอร์อย่างเดียวนั้นไม่ได้มีการระบุแต่อย่างใด สามสิบห้า วัตต์ Dual ยู เอส บี ซี Port Power Adapter ภาพที่หลุดออกมาก่อนหน้านั้นจะแสดงถึงขาปลั๊กที่สามารถพับได้ และตอนนี้ก็เห็นว่า จะมีรูปแบบขาปลั๊กที่แตกต่างกัน เพื่อสำหรับวางจำหน่ายในแต่ละประเทศ แต่ยังคงดีไซน์เดิม เพราะมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี ซี จำนวน สอง พอร์ตสำหรับใช้งานพร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์ อย่างไรก็ตาม อุปกรณ์นี้จะชาร์จสูงสุดได้ สามสิบห้า วัตต์เพื่อใช้งานเพียงช่องเดียวเท่านั้น หากใช้งาน สอง ช่องพร้อมกัน ระบบชาร์จจะถูกแชร์ไปให้อีกช่อง ปัจจุบัน Apple มีอะแดปเตอร์ชาร์จไฟให้กับ iPhone iPad สูงสุดที่ ยี่สิบ วัตต์เท่านั้น และจะมีพอร์ต ยู เอส บี ซี เพียงพอร์ตเดียว และตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่า สามสิบห้า วัตต์ Dual ยู เอส บี ซี Power Adapter จะออกวางจำหน่ายจริงหรือไม่ และวางจำหน่ายเมื่อไหร่ อาจมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดตัวพร้อมกับ iPhone 14 และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ